สวัสดีครับพบกับเชฟ ToyTrick นะครับคลิปนี้มีงานจากค่าย CCS Toy นะครับตัวนี้ Great Mazinkaiser นะครับกล่องนี้นะครับได้มาจากเพจ TK Toy Online นะครับใครสนใจไปติดต่อสอบถามดูนะครับ ตัวกล่องนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นกล่องน้ำตาลนะครับหน้ากล่องก็จะมีเป็นตัว Great Mazinkaiser นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ลองเปิดดูเลยนะครับกล่องใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ นี่ลองเปิดดูนี่โอ้โหสวยงามนะครับนี่นะครับเป็นภาพสีนะครับกระดาษอย่างดีเลยนะฮะสวยๆเลยอ่ะนะครับเอาไปแปะฝาบ้านได้เลย <laughs> แปะฝาบ้านใช้คำนี่นะครับ นี่นะครับรูปแบบนี้ นี่ข้างหลังเป็นอะไรเป็นคู่มือไหม เฮ้ยไม่ใช่เป็นภาพลายเส้นนะครับนี่ดูเดือดเลยนะครับนี่ นะฮะแล้วก็จะเป็นคู่มือนะครับเป็นคู่มือแล้วเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งผมยังไม่รู้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวงานนะครับนอนมานะฮะแล้วก็เท่าที่มองเนี่ยมีฐานมาให้ด้วยนะครับนอนมาในถาดโฟมนะฮะแล้วก็ข้างในมีอะไรอีก นี่นะครับโอ้โหของเยอะนะครับของเยอะเลยนะฮะคลิปนี้น่าจะยาวนานแล้วนะครับเปิดกล่องมานะครับจะมีอุปกรณ์ตามนี้นะครับของเล่นสมัยนี้นะครับเขาทำออกมาเวอร์วังมากนะครับเนี่ยอุปกรณ์เต็มโต๊ะเลยนะครับโต๊ะผมมันก็จะไม่พออยู่แล้วนะฮะคงต้องเปลี่ยนโต๊ะแล้วมันจะมีของตามนี้นะครับมีตัวหุ่นนะครับไม่มีหัวนะนอนมาในถาดโฟมแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็น part effect มาด้วย part effect เนี่ยเหมือนจะใส่ถ่านมาให้แล้วด้วยนะครับอันนี้นะครับเขาใส่เป็นที่กั้นถ่านมาให้นะครับนี่แบบนี้นะฮะก็ถ้าเกิดจะเล่นเนี่ยก็แค่เอาที่กั้นถ่านออกนะครับแล้วกดสวิตช์นะครับอันนี้คือให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของอันนี้คือเป็นถาดโฟมนะใส่เป็นตัวหุ่นมานะครับต้องเอามาประกอบกับชิ้นส่วนอื่นๆอีกแล้วก็จะมีเป็นถาดนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะเพราะว่ามันเยอะมากอันนี้เป็นถาดที่ใส่เป็นมือนะครับใส่เป็นมือเอฟเฟกต์มานะครับเป็นหัวมาเป็นอุปกรณ์ตรงนี้น่าจะเป็นตรงหน้าอกของเขานะครับก็ใส่มาค่อนข้างมือน่าจะเป็นหนึ่งโอ้ขี้เกียจนะเว้ย <laughs> เยอะเยอะเลยนะฮะแต่เท่าที่ดูคร่าวๆเนี่ยมือดีกว่าตัว Getter เยอะ Getter ที่ผมเคยรีวิวไปของ CCS Toy เนี่ยมือเป็นยาง PVC นะครับแล้วเก็บรายละเอียดไม่ดีมือเป็นแบบรอยตะเข็บรอยอะไรเต็มเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้คืองานดีเลยนะฮะคือตอนแรกผมคิดในใจมันน่าจะแบบคงมือพวกมือเปลี่ยนคง feel เดียวกับตัว Getter แต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นมือที่เก็บรายละเอียดมาดีมากแล้วก็เป็นมือที่ขยับได้มาด้วยนี่นะครับเป็นชิ้นมือที่สามารถขยับได้ทุกนิ้วเลยนะครับและเก็บงานเคลียร์งานมาดีมากนะครับในส่วนของ QC อันนี้ยอมรับเลยว่า เปลี่ยนจากตัว Getter ที่ผมเคยรีวิวไปเยอะเลยนะครับในส่วนของมือนะครับและตรงนี้เหมือนเป็นชิ้นอันนี้ผมเดาไม่ถูกนะว่ามันเป็นชิ้นอะไรนะครับมีการตัดเส้นมาด้วยมั้งนะครับต้องดูรายละเอียดอีกทีนึงนะอันนี้คือผมดูคร่าวๆจากที่จับงานเบื้องต้นนะอันนี้คือเปิดดูพร้อมกับทุกคนเลยนะที่รีวิวเนี่ยผมเห็นครั้งแรกเลยผมไม่ได้เปิดก่อนนะครับในส่วนของอันไหนอีกที่ผมเปิดอันนี้ผมเปิดไว้คร่าวๆนะเปิดฝาไว้คร่าวๆแต่ว่ายังไม่ดูละเอียดนะครับมี part effect สายฟ้ามาอีกนะครับและสีสันสวยงามเลยนะฮะอันนี้คือดาบเอาออกมาดูดิมันเหมือนจะมีตัดเส้นด้วย อันนี้เป็นดาบพลาสติกนะครับมีตัดเส้นด้วยแต่ว่า ยังมีแอบตัดเส้นไม่คมอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าจุดนี้น้อยมากๆถ้าไม่จับผิดก็คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็จะมีเป็น part ปีกนะครับสีแดงนะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีเป็นดาบยาวนะครับดาบยาวประมาณ30เซนนะครับทำสีมาสวยเลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัดเส้นตามร่องมาค่อนข้างจะสวยนะครับงานดีเลยแล้วก็จะเป็นฐานช่วยยืนนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นในส่วนของคู่มือนะครับเขาบอกเป็นเบอร์แบตเตอรี่นะครับใช้เป็น LR754 นะครับหรือ AG5 นะครับแล้วก็ใช้เป็น LR41 นะครับหรือว่า AG3 นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเล่มคู่มืออันนี้เป็นภาพสีนะครับก็ศึกษาคู่มือก่อนจะเล่นนะครับมันจะได้ปลอดภัยกับตัวงานที่เราเก็บสะสมด้วยนะครับนี่นะฮะก็จะบอกว่าจุดไหนถอดยังไงบ้างนะครับถอดแบตเตอรี่อันไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับศึกษาก่อนสักนิดหนึ่งนะครับก่อนจะเล่นนะฮะทีนี้นะครับจะเอาชิ้นส่วนต่างๆนะครับของตัวหุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นมือนะครับเป็น part ต่างๆนะครับ part หัว part ปีกนะครับมาประกอบกับตัวหุ่นให้มันเป็นหุ่นที่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมลองจับตัวหุ่นดูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันหนักมากนะครับแล้วก็ข้อต่อค่อนข้างแน่นทุกจุดเลยนะครับแต่ว่าอยากจะลองชั่งน้ำหนักดูก่อนนะครับว่ามันหนักเท่าไหร่นะครับเฉพาะตัวนี้นะ น้ำหนักอยู่ที่ 983 กรัมนะครับก็เกือบๆจะ 1 กิโลเลยนะครับสำหรับตัวหุ่นแค่นี้นะครับทีนี้นะครับก่อนที่จะประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะครับผมอยากให้ลองระบบไฟก่อนนะครับวิธีลองระบบไฟเนี่ยเริ่มที่จุดแรกก่อนคือตรงหน้าอกนะครับดึงตรงนี้ออกมานะฮะดึงออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับจะเป็นแผงวงจรอยู่อย่างนี้นะครับมันจะมีเป็นตัวคั่นถ่านอยู่เป็นกระดาษนะครับดึงตัวคั่นถ่านตรงนี้ออกไปนะครับแล้วก็ลองระบบไฟดูนะครับพอเอาที่คั่นถ่านออกเสร็จนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับนี่นะครับแล้วก็เอาชิ้นที่มันเป็นชิ้นที่สามารถเปิดไฟได้นะครับเป็นชิ้นนี้นะครับมันจะติดด้วยระบบแม่เหล็กนะครับจะเห็นเป็นสีเงินๆนะครับ2จุดนี้นะครับก็ติดเข้าไปนะครับแค่แปะๆเข้าไปก็อยู่แล้วนะครับนี่นะฮะพอติดเข้าไปเสร็จนะครับลองระบบไฟด้วยการกดนะฮะกดสวิตช์ด้านบนนะครับตรงหน้าอกนะครับนี่ติดแบบนี้มันจะเป็น2 step นะครับไฟจะไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้จะหรี่ๆหน่อยนะครับหรี่ๆค่อยๆดับแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับลองดูนะ เนี่ยเห็นไหมดับแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับอีกอันนึงก็เป็นแบบเปิดติดแบบนี้ นะครับตัวนี้ระบบไฟสมบูรณ์ดีนะครับไม่มีปัญหานะฮะเตรียมติดชิ้นหัวนะครับโดยการเอาชิ้นนี้มานะครับเป็นเหมือนยานนะครับมันสามารถพับได้นะครับแล้วก็ติดเข้าไปที่ด้านบนนะฮะของตัวหุ่นนะครับแบบนี้ นี่นะครับแล้วก็เอาติดเข้าไปที่ตรงส่วนคอนะครับเดี๋ยวเอาชิ้นนี้ออกก่อนนะครับมันค่อนข้างจะแหลมเดี๋ยวมันจะหักซะก่อนนะฮะก็ติดเข้าไปแบบนี้ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับก็เปิดไฟเช็คได้นะครับมันจะมีไฟขึ้นที่ลูกตาด้วย เห็นไหม ต่อไปนะครับติดเกาะนะครับตรงหัวไหล่นะครับชิ้นนี้นะครับนี่นะฮะก็คือเอาชิ้นนี้นะครับมาติดเข้าไปนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่ามันติดค่อนข้างยากนะครับชิ้นนี้นะฮะวิธีการติดนะครับเอาแบบ safe เลยนะครับดึงชิ้นนี้ออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเวลาเราติดเนี่ยเราอาจจะต้องจับชิ้นแขนให้มันกระชับนะครับชิ้นนี้มันเป็นชิ้น คมๆหน่อยนะครับมันก็จะเสี่ยงหักก็ดึงชิ้นนี้ออกไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยติดชิ้นนี้เข้าไปนะครับจะ safe กว่านะครับอันนี้ผมขอติดหลังกล้องนะเพราะว่าติดค่อนข้างยากนะครับติดเกาะหัวไหล่ทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันติดค่อนข้างยากนะครับก็ใช้ความระวังนิดนึงนะครับเอาชิ้น part นี้นะครับติดเข้าไปที่ข้างขาของตัวหุ่นนะครับแบบนี้นี่นะครับมันก็สามารถกางได้ ลองเอา part มือนะครับติดเข้าไปที่จุดนี้นะครับผมเลือกเอามือที่สามารถขยับได้ทุกนิ้วนะครับมาติดเข้าไปมันก็ไม่ได้แน่นมากนะครับแล้วก็ไม่ได้หลวมเกินไปนะครับกำลังดีนะฮะติดชิ้น part ในส่วนของตัวหุ่นเรียบร้อยนะครับนี่นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับตัวหุ่นค่อนข้างจะบึกบึนเลยนะครับแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวดูจุดขยับกันครับจุดขยับที่หัวนะครับสามารถก้มหน้าได้นะครับเงยหน้าได้นะครับหันซ้ายหันขวาได้นะครับเวลาขยับเนี่ยนะครับอย่ามาจับตรงนี้นะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบอบบางนะครับเวลาขยับเนี่ยให้จับตรงนี้นะครับหันซ้ายหันขวานะครับในส่วนหัวนะฮะในส่วนของจุดขยับตรงแขนนะครับเวลาจะขยับจัดท่าเนี่ยผมแนะนำให้ถอดชิ้นนี้ออกไปก่อนนะฮะพอขยับจัดท่าเสร็จตามต้องการนะครับค่อยเอามาติดเพราะว่าเวลามันยกแขนยกอะไรเนี่ยมันจะชนกันนะครับก็ลองขยับให้ดูนะครับในส่วนของแขนนะครับเวลาเราจะขยับเนี่ยนะครับก็จับหุ่นไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ประคองมันไว้นะครับยกแขนกลางแบบนี้นะครับสามารถงอได้แบบนี้นะครับเนี่ยแล้วเมื่อกี้เสียงอ่ะคือเสียงตรงนี้นะเสียงของตรงชิ้นนี้มันสามารถถอดได้นะครับเปลี่ยนเป็นแขนอีกแบบหนึ่งนะครับเกาะแขนอีกแบบหนึ่งแต่ว่ากางออกก่อนเดี๋ยวมันจะชนกัน มันแบบโอ้โหจุดแหลมคมมันก็พอสมควรเลยนะตัวนี้นะครับแต่ว่ามันดีอย่างตรงที่ไอการประกอบเนี่ยมันประกอบด้วยเป็นระบบแม่เหล็กนะครับมันถอดเข้าถอดออกง่ายนะครับไม่ต้องกลัวหักครับสมมุติเราจะจัดท่าแบบนี้ใช่ไหมจัดท่าเสร็จก็ค่อยติดนะฮะอย่าไปแบบขยับทั้งๆที่ติดอันนี้ผมว่ามันเสี่ยงเกินไปนะครับแล้วก็สามารถ งอแขนได้แต่ว่าเวลางอก็ระวังนะเพราะว่าชิ้นนี้ชนกันแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของแขนอีกข้างหนึ่งอ่ะจริงๆมันเหมือนกันแหละนะฮะจริงๆมือเนี่ยมันสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับเนี่ย ถอดเปลี่ยนทั้งข้อเลยนะครับมันสามารถเปลี่ยนเอามือที่มันเป็นมือเป็น part effect ได้จริงๆอันนี้เปิดไฟได้นะผมยังไม่ได้ลองให้ดูนะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้เลยนี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดไฟชิ้นนี้ให้ดูสำหรับชิ้นมือแบบนี้นะครับเราต้องบิดตรงนี้ออกก่อนนะครับบิดตรงนี้ปุ๊บดึงออกมานะครับมันก็จะเป็นลังถ่านนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวกระดาษนะครับเสียบกั้นถ่านไว้ดึงออกมาอุ้ย ถ่านกระเด็นออกมาด้วยเดี๋ยวใส่ถ่านแป๊บหนึ่งพอดึงที่กั้นถ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับมันสามารถกดสวิตช์ตรงนี้นะครับเพื่อเปิดไฟได้เลยนะฮะนี่นะครับแบบนี้แล้วก็ติดเข้าไปที่ตัวหุ่นนะครับ นี่นะครับก็รวมกันอย่างนี้เลยนะครับโคตรหล่อนะฮะบอกเลยสำหรับจุดขยับช่วงเอวนะครับสามารถเอียงซ้ายนะครับเอียงขวาได้นะครับช่วงลำตัวนะครับสามารถก้มได้แบบนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับจะเห็นเป็น detail อยู่ข้างหลังนะฮะมันก็ไม่ได้ละเอียดแบบงานT0 DLX นะครับแต่ว่าก็ถือว่าสวยอยู่นะครับเนี่ย ตรงช่วงเอวนะครับสองข้างเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับเพื่อเพิ่มจุดขยับนะครับองศาในการขยับนะฮะก็สามารถผลักขึ้นไปได้แบบนี้นะครับแล้วก็ยกขาได้นะครับนี่นะฮะยกขาได้สูงเลย นะนี่ได้แบบนี้นะครับแล้วก็สามารถกางขาด้านข้างได้นะครับนี่ นะครับแล้วก็งอขาได้นะครับจะเห็นว่าโครงข้างในเป็นสีทองนะครับแบบนี้สวยงามนะฮะดูใกล้ๆนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้ นิดนึงเดี๋ยวกันนะนี่นะครับแล้วก็เอาชิ้นนี้มาใส่แทน นะครับนี่เข่าเป็นแบบเป็นหนามแหลมๆเลยนะครับผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะในการ์ตูนนะฮะแล้วก็นี่นะครับด้านหลังนะครับเวลาเราขยับเนี่ยมันจะเห็นเป็นจุดนี้ขยับตามไปด้วยแล้วก็นะใกล้ๆนี่เห็นไหม นี่ประมาณนี้นะครับและตรงข้างขานะครับข้างเท้าตรงนี้นะครับสามารถเปิดได้ นี่ เท้านะครับสามารถกดได้แบบนี้นะครับแล้วก็ฝ่าเท้าแยกกัน ฝ่าเท้าเนี่ยนะครับเป็นเหล็กหนักๆเลยเนี่ยผมถอดออกมาให้ดูเนี่ยอันนี้คือหนักเลยนะครับหนักเลยแหละ จุดที่หนักประมาณนึงเลยของตัวหุ่นเนี่ยคือชิ้นเท้าเลยนะครับเป็นไดแคสแน่ๆนี่นะครับเงาๆเลยชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นแพ็คหลังนะครับสามารถดึงตรงนี้ลงนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้โผล่ขึ้นมา เห็นไหม นี่นะครับ detail ก็สวยงามนะครับมีการตัดเส้นมีการอะไรมานะครับแล้วก็ติดกระปีกเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนติดยังไงว่านี่อย่างนี้ นี่นะครับติดปีกเข้าไปหนักพอสมควรนะไม่รู้ตัวหุ่นมันจะแบกไหวเปล่า นี่นะครับติดเข้าไปแบบนี้อย่างกับยานแบทแมนนะฮะนี่สวยนะแต่ว่า detail ดีนะครับ detail คือสวยเลยเนี่ย detail แบบยุบยับเลย นะครับแล้วก็เหมือนปีกจะมีเป็น detail อยู่นะซ่อนอยู่เนี่ยอันนี้ขยับได้ใช่ไหมเห็นไหม นี่พอขยับปีกปุ๊บตรงนี้ขยับขึ้นลง เห็นไหม นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้แยกออกได้ เนี่ยแยกเข้าแยกออกได้ เนี่ยสวยนะครับเนี่ย detail ของแพ็คหลังเขานะครับอย่างกับยานแบทแมนเนี่ย เอาชิ้นนี้นะครับติดเข้าไปอีกนะครับด้านหลังนะครับนี่นะฮะแล้วก็ติดเข้าไปอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้แน่น นี่นะครับน่าจะครบแล้วนะฮะ ก่อนจะติดแพ็คหลังเข้าไปที่ตัวหุ่นนะครับกดตรงนี้ก่อนให้มันขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ติดแพ็คหลังเข้าไปแบบนี้นะครับก็สามารถยืนได้นะครับแพ็คหลังของเขาเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้บอกเลยว่าหนักนะครับแต่ว่าตัวหุ่นเนี่ยสามารถติดแล้วก็ยืนได้แบบนี้นะครับถ้าเกิดเป็นการยืนท่า basic เนี่ยยืนได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นฉีกแข้งฉีกขาอะไรเนี่ยผมว่าใช้ฐานที่เขาแถมมาช่วยยืนจะดีกว่านะฮะลองยืนแบบถือดาบคู่ดูบ้างนะครับก็เอามือเปลี่ยนนะครับที่เป็นมือลักษณะของการถือดาบแบบนี้นะครับก็นี่ผมใส่เตรียมไว้แล้วนะครับสองข้างนะครับก็ลองเปลี่ยนดูนะฮะว่าใส่แล้วยังยืนได้ไหม ผมว่ามันยืนได้แหละถ้าเกิดเป็นท่า basic นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นท่าแบบแปลกๆนิดนึงอาจจะยืนยากถ้าเกิดติดแพ็คหลังแบบนี้ นี่ เล่นสนุกนะครับตัวนี้แต่ว่าถ้าจัดท่ายากๆอลังการเนี่ยต้องใช้ฐานช่วยนะครับอุ้ยมือนี้ค่อนข้างจะฟิตเลย นี่นะครับลองยืนดูยืนได้ไหม เริ่มเซแล้วเริ่มเซไปข้างหลังนะครับเพราะว่าไอ้แพ็คหลังเนี่ยมันหนักแต่ก็ยังยืนได้แหละแต่ว่าถ้ายืนในตู้เนี่ยใช้ฐานดีกว่านะครับใช้ฐานช่วยยืนดีกว่าปลอดภัยกว่าลองเอาดาบใหญ่มาถือดูบ้างนะครับดาบเนี่ยยาวประมาณ30เซนนะครับแล้วก็ ลองถือดูนะครับเวลาถือเนี่ยเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับจะได้สะดวกนะครับเวลาใส่นะฮะก็ถือแบบนี้นะครับแล้วก็เอาด้ามมาใส่เหมือนเดิม นะครับแล้วก็เอาใส่เข้าไป อันนี้แน่น นี่ถือได้สบายมาก นะครับแต่ว่าจัดท่าก็ต้องลองหาท่าที่มันสวยๆดูนะครับอันนี้คือจัดให้ดูคร่าวๆก่อนโคตรเท่เลยนะครับมันทำสีมาสวยมีความเงานะครับแล้วก็สีทองนะครับสีเงินสีพวกนี้ที่มันทำมากับตัวหุ่นเนี่ยนะครับมันสีมันลงตัวเข้ากันมากเลยนะครับตัวนี้โคตรสวยเลยผมบอกเลยว่าตัวนี้อนาคตราคาน่าจะดีดนะครับอันนี้คืองานดีจริงๆผมยังไม่รู้จะติอะไรมันดีนะครับเนี่ยตัวนี้เจ๋งจริงนะฮะอันนี้นะครับมาตั้งถ่ายให้เห็นระบบไฟนะครับตัวนี้ระบบไฟมันสวยนะครับอยากให้เห็นจริงๆนะครับตอนนี้ห้องมันค่อนข้างสว่างนะครับเดี๋ยวผมหรี่ไฟลง นี่นะครับแล้วก็เปิดไฟของเขา นี่ อย่างที่ผมบอกนะครับไฟตรงหน้าอกเนี่ยสวยมากนะครับสีมันเข้มนะครับไฟมันสว่างมันสวยนะครับแล้วก็ใครที่ชอบเล่นพวกหุ่นที่มันมีระบบไฟเนี่ยตัวนี้ผมรับประกันเลยว่าชอบแน่นอนเดี๋ยวมีระบบไฟจากจุดอื่นให้ดูอีกนะครับอันนี้นะครับลองเอาเอฟเฟกต์สายฟ้านะครับมาติดที่มือทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ ยืนท่าลักษณะแบบนี้นะครับมันต้องใช้เป็นฐานช่วยยืนนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับข้อเสียใหญ่ๆเลยคือเวลายืนท่าอลังการหน่อยนะครับจะยืนยากนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเฉพาะ body ก็หนักเกือบโลแล้วและติดแพ็คหลังเขาอีกนะครับมันค่อนข้างหนักนะครับยืนยากเดี๋ยวผมหรี่ไฟให้ดูนี่นะครับมันก็จะสว่างแบบนี้เลยนะครับในส่วนของระบบไฟหรี่ ดวงหนึ่งนี่นะครับสวยงามนะครับระบบไฟของเขานะครับตัวนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยอันนี้คือผมชอบมากในส่วนของระบบไฟนะครับสรุปตามความเห็นส่วนตัวนะครับตัวนี้ดีมากนะครับใครที่ชอบหุ่นที่มันมีระบบไฟสวยๆนะครับตัวนี้แนะนำเลยแล้วก็เรื่องของตัวหุ่นเนี่ยนะครับน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะครับมันอาจจะมีปัญหาในส่วนของการยืนนิดหน่อยนะครับใช้ฐานช่วยยืนน่าจะปลอดภัยกว่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าหลายๆคนอาจจะเจอเหมือนกันในการติดแพ็คหลังนะครับมันติดค่อนข้างยากนะครับแล้วพอติดแล้วเนี่ยเอาออกยากอีกนะครับระวังในส่วนของการติดแพ็คหลังด้วยนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรครับเป็นหุ่นที่โคตรสวยทำสีมาโคตรสวยไฟโคตรดีนะครับ detail สวยงามทั้งตัวเลยนะครับน่าสะสมนะครับใครสนใจนะครับดูคลิปนี้แล้วไปติดต่อที่เพจ TK Toy Online ดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ